ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สิทธิชาศิริอารีรอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์มช รับมอบเงินบริจาคค่าจำนวน หนึ่งแสน บาท จากคุณประภัยกัญจาสมทบทุน มูลนิธิโรงพยาบาลสนดอกเพื่อพระภิกษุสงฆ์อาพาธเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณอินสมกัญจาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาใต้ร่มพระบารมีชั้นหนึ่งอาคารสุจินโนคณะแพทยศาสตร์ มช ขอแสดงความยินดีกับคณาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ได้รับทุนส่งเสริมกลุ่มวิจัย เมธีวิจัยอาวุโส ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ สาม ท่าน คือ หนึ่ง ศาสตราจารย์ เชี่ยวชาญพิเศษ ดรนครทิพยวงศ์สังกัดภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ สอง ศาสตราจารย์ดรพรชัยราชตนพันธ์สังกัดสำนักวิชาอุตสาหกรรมเกษตร คณะอุตสาหกรรมเกษตร สาม ศาสตราจารย์ดรปิ่นแก้วเหลืองอร่ามศรีสังกัดภาควิชาสังคมวิทยา และมนุษยวิทยาคณะสังคมศาสตร์ ทุนส่งเสริมกลุ่มวิจัย เมธีวิจัยอาวุโส สนับสนุนโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนนักวิจัยอาวุโสที่มีความสามารถมีจริยธรรมมีผลงานดีเด่น เป็นที่ประจักษ์และเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติ และระดับนานาชาติสามารถสร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ ที่มีความสามารถทางวิชาการสูงให้แก่ประเทศ โดยเน้นหนักในการพัฒนาทีมงานผลงาน และพัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่ เพื่อสร้างศักยภาพเชิงปัญญาระยะยาวของชาติต่อไป